สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็จะมาเปิดกรุกระเป๋าในคลิปนี้คือพิมเลือกมาเฉพาะใบที่มันแบบนุ่มๆขนๆปุยๆจับไปแล้วบางใบคือแบบเหมือนหมอนอะวันนี้พิมก็รวบรวมกันมาให้ในคลิปนี้นะคะ มีทั้งหมดมีทั้งหมดสิบใบด้วยกันนะคะ น้องๆที่พิมพ์คัดมาด้านหลังนะคะทุกคนราคาเริ่มต้นแค่แบบเจ็ดสิบบาทอะคือมีหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันต้นๆนะคะ บางอันพิมพ์จำชื่อแบรนด์ไม่ได้อะไรเงี้ยพิมพ์จะขึ้นไว้ให้แล้วก็ขึ้นราคาไว้ให้ละกัน เดี๋ยวพิมพ์ก็จะไปหาข้อมูลหลังบ้านมาให้นะคะ อันนี้มาเริ่มกันเลยไหมมาเริ่มกันเลย อันนี้ก็ละกันไปฝั่งนี้ก็ละกัน นี่อยากจะบอกว่าเป็นใบที่น่ารักมาก คือเขาอะเป็นแบรนด์ใน IG นะคะ ชื่อว่า Goon Girl ไนน์ตี้ ถ้าพิมพ์อ่านผิดต้องขออภัยนะคะ เขาว่าจะเอาเหมือนแบบพวกผ้าเสื้อผ้ามือสองอะแล้วก็มาทำเป็นกระเป๋านะคะ จริงๆมีหลายแบบมากเลยนะพิมพ์อะติดตามเขามานานมากแล้วแบบชอบชอบดีไซน์เพราะว่ามันเก๋มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสะพายให้ดูทำไมวันนี้เราถึงใส่เสื้อที่มันสะพายยากขนาดนี้ มีความนุ่มๆนะคะ ตรงเนี้ยจะข้างในมันน่าจะเป็นวัสดุที่นุ่มๆ แล้วก็มีผ้าหุ้มอีกทีนึงนะคะ น่ารักมากทุกคน มีหลายสีหลายแบบนะคะ เข้าไปดูได้ เอาใบนี้ละกัน ใบนี้นะคะก็จริงๆเป็นแบรนด์เดียวกับแบรนด์นี้ ชื่อว่าแบรนด์ Vibes นะคะทั้งสองใบนี้มาจากแบรนด์เดียวกันนะคะ จริงๆพิมอะจะเลือกใบนี้มาเพราะว่ามันดูแบบนุ่มนิ่มเขาสามารถปรับสายตรงนี้ได้นะทุกคนย่นก็ได้หรือไม่ย่นก็ได้ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ทรงปุ๊กปิ๊กใบมินิแบบน่ารักมากอะ เวลาใส่ของมันก็จะดูอ้วนๆแล้วแบบนุ่มนิ่มน่ารักนะ จริงๆผ้าเขาไม่ได้เป็นผ้านิ่มขนาดนั้นนะคะ มันจะเป็นผ้าที่ออกลื่นๆ แต่ว่าด้วยทรงมันอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าถือแล้วมันก็ดูแบบดูปุ๊กปิ๊กดีนะ ดูนุ่มนิ่มดีพิมก็เลยคัดมาในคลิปนี้นะคะ พอรูดนะคะ มันก็จะยิ่งมีความย่นๆแบบน่ารักมากเลยอะ อีกใบหนึ่งที่พิมได้มาจากแบรนด์เดียวกัน สีแล้วแบบ pattern อะมัน cute พิมก็เลยได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายยาวแบบนี้ ใบต่อไปนะคะ ท่านเห็นนะยายแบะใบนี้ละกัน ใบนี้อยากจะบอกว่าพิมชอบมาก มันไม่ใช่ของพิมด้วยนะ เป็นของน้องแพร พิมจิกมานะคะ แล้วพิมก็จิกมายาวมากเลยนะคะ เป็นของ I Wanna Bangkok มีป้ายตรงนี้ แล้วก็มีป้ายตรงนี้ ก็จะเป็น material แบบขนๆนะคะ เป็นธีมของคลิปนี้เลย อันนี้เวลาจับแล้วนุ่มมือ แล้วก็จะเป็นทรงแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักอีกแล้วนะคะ เหมือนแบบเป็นกระเป๋าไปปิกนิกอะคือพิมใช้ Daily Life จริงๆเลยใบนี้ เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมากทุกคนนี้ใส่อย่างนี้ได้เยอะมาก แล้วก็มีความน่ารักปุกปุยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบนี้ ใบนี้เป็นแบรนด์ใน ไอ จี อีกแล้วนะคะ ชื่อว่า Barena Studio ถ้าพิมพ์อ่านผิดพิมพ์ขอโทษนะคะ อยากจะบอกว่าน้องเขาอะมีความเหมือนหมอนนะทุกคน คือจับไปแล้วแบบนุ่มมือแบบ เป็นหมอน นั่นก็น่ารักมากเลยนะคะ มันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มที่จับด้วยแล้วก็แบบตัวกระเป๋าด้วยอะจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ใส่ของได้ก็แอบเยอะอยู่นะ แล้วคือที่พิมชอบอะเพราะว่าด้านในอะมันจะมีซิปแบบนี้นะคะทำให้เราอะหาของง่ายพิมก็จะได้ใส่การ์ดใส่พวกแบบลิปสติกอะไรที่ใช้บ่อยๆอะไว้ในช่องนี้นะคะ มันก็เก็บของได้ง่ายดี แล้วก็มี magnet ปิดแบบนี้ด้วยนะ มันก็ทำให้ของข้างในของเราอะไม่ไม่หล่นง่ายนะคะ ใบไซส์กำลังพอดีเลยสะพายออกมาก็จะประมาณนี้ เขาอะมีหลายแบบเลยนะทุกคน คือมีแบบแบบไว้เป็น formal กว่านี้ไว้ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะนะคะ เข้าไปดูได้เนาะ แล้วส่วนแบบเนี้ยจริงๆพิมพ์เห็นมามีอีกสีด้วยนะ เป็นสีม่วงอ่อนๆอะไรเงี้ยก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แต่พิมพ์รู้สึกว่าสีนี้จะได้ใช้มากกว่าสำหรับพิมพ์นะ ก็ยังไงลองไปดูได้นะคะ มันน่ารักมากทุกคน นี่แล้วมันนุ่มมือมาก ใบนี้เป็นใบที่ใหญ่ น่าจะที่สุดของของคลิปนี้แล้วนะคะ เป็นใบที่พิมอะชอบใช้เวลาแบบไปต่างจังหวัดแบบหนึ่งวัน ไม่ก็ไปพวกแบบปิกนิกใส่ของเยอะๆ เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะ อันนี้ด้านในแบรนด์ใน ไอ จี นะ ชื่อว่า Pinch Peanut นะคะ ถ้าพิมพ์อ่านผิดพิมพ์ขอโทษนะคะ จริงๆใส่แมวได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์เอามาใส่ให้ดู เขาเป็นผ้าออกแนวแบบผ้าลื่นๆหน่อยนะคะอย่างนี้ แต่ทรงเขาทำออกมาก็ดูน่ารักดีนะคะ เป็นหมอนอีกใบหนึ่ง จริงๆทรงเนี้ยคือเขามีหลายสีมากๆเลยพิมพ์อะเลือกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่ามันน่ารักทุกสีเลย เป็นสีออกแบบพาสเทลพาสเทล และคือตรงเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนสามารถรูดได้ด้วยอะรูดเดี๋ยวรูดให้ดู นี่รูดทำให้ตรงเนี้ยมันแคบลงนะคะ มันก็จะน่ารักไปอีกแบบอะทุกคนน่ารักปะ ชอบทรงเขามากเลยอะเราสามารถเปลี่ยนทรงเขาได้นะคะ แล้วก็สะพายออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะแบะมาแล้ว แบะมาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยสิลูก ทุกคนจริงๆอ่ะมันใส่ได้นะ <laughs> จริงๆมันใส่ได้นะคะ แต่ว่าโมโหหิว อุ้ยโมโหหิว โมโหง่วงจังแม่ง่วงง่วงง่วง น้องเขาจะไปแล้วอ่า พิมเคยใส่แล้วใส่ได้แล้วก็น่ารักมาก แต่น้องเขาตอนนี้มันอาจจะอ้วนขึ้นนะคะ มันก็เลยยัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อันนี้บ้างนะคะเราเปลี่ยนทรงบ้างเป็นทรงที่ formal ขึ้นมานิดนึงใบเนี้ยใช้ไปทำงานแล้วแบบสวยมากนะคะอ่ะเขาเป็นแบรนด์ใน ไอ จี อีกแล้วนะคะ ชื่อว่า Pinable หรือ Pinable พิมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะ P I N A B L E นะคะ อันนี้เขาจะเป็นทรงแบบนี้เลย มีหลายสีนะคะ แต่ละสีก็จะเป็นสีแบบเอาไปทำงานได้นะคะ แบบขนแมวติดปาก แล้วก็เป็นทรงที่แบบเหมือนจะจุกเหมือนกันนะ เนี่ยคือใส่ของได้เยอะนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ใส่ของหมดเลยนะ แล้วเขามีสายแบบนี้มาให้ด้วย ใส่แล้วก็เป็น cross body ได้ เดี๋ยวพิมลองใส่สายก่อน นี่ใส่แล้วก็จะสะพายได้นะคะ มันปรับระดับสายได้ แต่ว่าปกติเวลาพิมใช้อะพิมไม่ได้ใส่สายเท่าไหร่ เพราะว่าชอบถือใบเล็กๆฟุกฟิกแบบนี้นะคะ เนี่ยถือแบบเนี้ยมันก็เป็นทรงที่น่ารักนะคะ เป็นทรงที่พิมชอบ แล้วก็เป็นวัสดุที่ดูแข็งแรงดูทนทานแล้วก็ดูดีนะคะ เอากล้องเลยเอากล้องใบต่อไปนะคะก็เป็นใบที่เป็นปุกปุยอีกใบหนึ่ง <laughs> คอลเลกชันนี้มาจาก เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีอีก สองสาม แบบนะที่เป็นขนๆแบบนี้นะคะ มีหลายทรง จริงๆสายของเขาอะจะไม่ใช่สายเส้นนี้นะ เดี๋ยวพิมลองดูก่อน นี่จะเป็นสายใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าพิมอะซื้อสายเส้นเล็กมาเปลี่ยน เพราะว่ามันดูน่ารักกว่า <laughs> ถ้ามันเป็นสายเส้นเล็ก เห็นมันใบใหญ่ใช่ปะแต่จริงๆ ตรงเนี้ยมันจะเป็นซิปแล้วช่องซิปอะมันจะแคบ เพราะฉะนั้นเราจะแบบใส่แมวเข้าไปไม่ได้นะคะ ไม่ให้หล่นนะคะ มันเป็นใบขนขนที่เป็นขนแบบขนน่ารักมาก เหมือนขนแกะขนลามะอะไรอย่างนี้เลย สะพายออกมาก็จะมีความปุกปุยแล้วก็ใบใหญ่ดีนะคะ นี่ใบนี้ก็น่ารักเหมือนกันใช่ไหม อันนี้นะคะน้องเขาเป็นขนนุ่มนิ่มสีขาวแล้วก็หูจับสีชมพูนะคะ พิมได้มาจากใน ไอ จี นะคะเดี๋ยวพิมขึ้น ไอ จี ไว้ให้เนาะ น้องเขาก็จะเป็นกระเป๋าแบบฐานสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ก็จะใส่ของได้ ก็ได้อยู่นะ อืม ได้อยู่แล้วก็ที่ชอบเขามีช่องแบ่งมาด้วยนะคะ ก็สามารถใส่ลิปสติกลิปมันเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ใบนี้จะแบบขนาดมินิหน่อยนะ เผื่อวันไหนเราต้องการแบบใส่ของแค่นี้ไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความน่ารักนะคะ เป็น magnet นะทุกคน อืม หูจับเขานุ่มมือนะคะ สะพายออกมาก็จะประมาณนี้เลย เหมือนจะเป็น ไอ จี ที่รวมกระเป๋าแบบหลายๆแบบเลยนะคะ อยู่ใน ไอ จี แล้วก็น่ารักทุกแบบเลย เข้าไปดูได้นะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะใบเนี้ยนี่ใบเนี้ยเป็นใบที่พิมใช้บ่อยมาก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 แล้วก็ราคาถูกมากมากเลยนะคะน่าจะถูกที่สุดในนี้แล้วอันนี้พิมซื้อมาในราคาประมาณเจ็ดสิบบาทจากเว็บชีอีนนะคะสะพายไหล่ได้นะเพราะสายเขาก็ยาวอยู่นะเขามีหลายแบบหลาย pattern เลยนะตรงนี้มีจำได้ว่ามีลายวัวลายดอกไม้ลายแบบ plain ๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพิมลองไปค้นหาลิงก์มาให้ละกันเนาะคือเขาน่ารักมากนะคะแล้วก็นุ่มนิ่มมากๆจริงๆก็ใส่ของได้อยู่นะแต่ว่าเออก็ไม่ได้ใส่ได้เยอะมากเท่าไหร่อันนี้คือใส่ของแล้วตุงๆ วันนี้นะคะก็กระเป๋าที่พิมคัดมาในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใครชอบคลิปนี้พิมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe พิมฝากกด subscribe ด้วยนะคะเวลาพิมทำคลิปมาใหม่จะได้มาดูไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ขอตัวไปเลยบ๊ายบาย ตัวอะไรดำๆ ตัวอะไรดำๆขโมยเหรอ หัวขโมยเหรอขโมยเหรอ เอาขึ้นมาไง